สวัสดีครับนี่คือ JMY Journal มันส่งไปไปปึ๊บโอเค คือกำลังจะออกไปข้างนอก แต่ว่า โอ้ยเตียงรกไม่อยากออกไปแบบว่าเห็นทุกอย่างเขิน นะเอาเป็นว่าวันนี้จะไป The Street นะคะไปซื้อ ไป EVEANDBOY ไปซื้อไม้กดสิวมากดสิวก่อน คือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันเริ่มแบบว่า ขึ้นมาแล้วก็จิมมี่พูดตรงว่าจิมมี่ตอนนี้ใช้ยาอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผิวไม่ตอบสนอง ต้องรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็เสริม skin barrier แทนนะคะ แล้วก็ จะไปดู คือตอนแรกอะว่าจะไป มิสเตอร์ ดี ไอ วาย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรอ๋อแล้วก็วันนี้อัปเดตนิดนึง ไม่ตัวใหม่ นะอุ้ย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเอ่อซื้อมาใช้เผื่อแบบว่าเอ้ยบางทีบางช่วงเนี่ยเราต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยจะว่าเออ ใช้ไมค์ของเขาดีกว่า แล้วก็อันเนี้ยมันจะไม่ดึงเสื้อเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่า เห็นไหมถ้าเทียบกันกับตัวเมื่อกี้มันจะดึงแบบดึงไปอย่างเงี้ยเลยอะ ก็เลยรู้สึกว่าเออชอบตัวนี้มากกว่านะคะแล้วก็ตอนนี้มีสติกเกอร์แถมมาให้ชอบมาก เห็นไหมล่ะ คนเหอะของ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนนะฮะก็จะมีต้องมีถุง ต้องมีมือถือละแล้วก็มีเงินเรียกวินไปด้วยนะทุกคน เราทุกคนตอนนี้ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะ เรียกวิน <laughs> โอเค ถือเงินมาสิบห้าบาทนะให้เขามาส่งหน้าบิ๊กซี หน้าบิ๊กซีสิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ คือตอนนี้ไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวฝนตกอย่างเดียวตอนข้างหลังเห็นปะเพราะว่าขากลับก็คิดว่าเอ้ยจะกลับด้วยแบบ เดินกลับไงประเด็นเพราะว่าถือเงินมาแค่สิบห้าบาท ตอนนี้จะไป EVEANDBOY ก่อนนะครับไปตามหาไม้กดสิวแล้ว มิสเตอร์ไอวายซื้ออะไรวะ <laughs> นึกไม่ออกอะช่วยด้วย คือเรื่องของเรื่องคือเลือกมาวันธรรมดาที่คนมันจะไม่เยอะไงแต่สรุปก็เยอะเหมือนกัน เพราะมันเป็นช่วงเที่ยงที่คนเขาแบบว่าพักทำงานกัน ไม่ก็ซื้อวันนั้นน่ะมาแหละแต่ว่าไม่ได้หยิบไปนะ มันจะมีของยี่ห้อเนี่ยอุ้ยวันนั้นวันนั้นมันเป็นแปดสิบเก้าบาทป่ะแต่ว่าวันนี้มันเหลือแปดสิบห้าอันนี้มันจะมีเข็มแล้วก็ที่จิ้มด้วยอุ้ยกล้องมัวป่าวะไม่มัวใช่ไหมหรือปกติ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีที่คีบแต่ว่าไม่ได้ค่อยใช้ที่คีบอุ้ยกล้องมัวป่าวะ ขออนุญาตนะทุกคน กล้องมันมัวป่ะหรือมันไม่มัวป่ะเอองั้นสรุปเอาอันนี้ไปแล้วกันเพราะว่า มันคือไอ้ตรงขั้วมันอะเราสามารถที่จะหมุนเขาเข้ามากลับมาในนั้นได้ อันนี้ไม่อะไรไม่รู้นะแต่เห็นราคาดีก็เลยหยิบ ได้มาแล้วไม้กดสิวราคาแปดสิบห้าบาท เรื่องของเรื่องก็คือไม่รู้ว่ากล้องมันมัวหรือไม่มัวก็เลย เช็ดด้วยเสื้อ <laughs> มันหนึ่งแมทเลยนะฮะไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นฝ้าเองหรือเปล่า เดี๋ยวขอมาวัดสันก็อยากได้มา เออแต่ซื้อเดียวพอนะ เนี่ยแหละมาทุกวันแล้วตอนเนี้ย เขามันราคาร้อยสามเก้าแต่ว่าสามชิ้นร้อยเก้าเก้าก็เลยต้องซื้อสาม ไม่อยากได้ชิ้นเดียว <laughs> ช่วยด้วย แต่ตัวนี้เหมือนจะมีไอ้เรื่องของเซนทาร่าด้วยปะ ใช่ศูนย์จุดห้าเองนะ คือมียี่ห้อหนึ่งไว้ก็คือของไอ้ตัวนั้นนะ อันนี้จะได้เป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ มันจะเป็นรีจูสูตรรีจูอันนี้ skin barrier คือมันมีไอของยี่ห้อเนี่ยเขาจะให้เป็น พี อาร์ เอ็น แบบศูนย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ whitening อันนี้รีจู อันนี้เขาเขียนไว้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี อาร์ เอ็น เห็นปะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี อาร์ เอ็น ซึ่งปริมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี อาร์ เอ็น นะเขามันจะแบบให้ความ glow ที่เยอะกว่าเลยเข้าใจปะแต่อะไรนะค่ะยี่สิบเก้าบาท อันนี้ดีนะ อันเนี้ยใช้อันนี้แล้วว่าหน้ามันแบบมันมีความ bright ขึ้นมาทันทีเลย โคตรดี แต่ว่าวันนี้อยากได้แบบ hydrogel อะเธอ hydrogel
มีค่ะลูกค้าดูสิทธิ์แลกซื้อเป็นด้านล่างได้หนึ่งสิทธิ์นะคะสินค้าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะเป็นอ่าโฟมล้างหน้าห้าดาลาโปค่ะเป็นบิสกิตเป็น ครีมอาบน้ำดีไนเบบี้ไมก็รวมนะคะ จะเป็นทิชชู่เปียกมีสองฝั่งนะลูกค้าลองพลิกดูได้นะคะ เป็นเซรั่มอ่าตัวนี้ด้วยค่ะลูกค้าเป็นเซรั่มของเคลียร์โนตก็รวมนะ
อ๋องั้นยังแล้ว
ได้นะเซได้สิทธิ์นะลูกค้า
โอ้ มาทุกรอบให้จ่ายทุกรอบเลย สแกนจ่ายครับผม
ได้ ไม่รับถุงนะ
ไม่รับถุง
เดี๋ยวเรารับใบเสร็จสักครู่นะ ขอบคุณค่ะ
น่าจะไปมิสเตอร์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไร อันนี้ได้มาสามสูตร โซให้เป็น พี อาร์ เอ็น แล้วก็อันหนึ่งจะเป็น Exo White กับวิตามิน บี สิบสอง ของ Rojukiss Baby White สอง Rojukiss หนึ่ง พูดอะไรไปวะ ขอเข้ามิเตอร์เดย์มาแล้วกัน ว้ายเธอมันมีเคสรุ่นฉัน เดินไปตรงนี้ดีกว่า สิบสอง Pro Max สี่บาทแม่ร้อยสองร้อยสิบเก้าบาท ไว้วันหลังแล้วกันเนาะแต่มันมีรุ่นฉันอุ้ยสีฟ้าสวยมาก ทำไมไม่สีเหลืองเนาะเดี๋ยวน้องแมวดูดิ โอ้ยเฮ้ยน่ารักมาก เออน่ารักมากเป็น MagSafe ด้วย ว้ายนี่แหละคือที่สุดของคำว่าน่ารักเลยนะคะแต่ว่ามันสิบสอง Pro Max ไม่แค่นี้หรอ <laughs> คือที่ห้องไม่มีหวีเลย อยากได้ขนหมู <laughs> ที่หน้าตาดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เมื่อกี้เพิ่งขนส่งเพิ่งโทรมาแล้วฝนตกปะเนี่ย ขออนุญาตโอ้โหคนอย่างเยอะเลย <laughs> เจอเพื่อนนะฮะ ก็ตรงนี้เออฝนไม่ตกไว้เดี๋ยวนั่งรถกลับ สภาพหน้าตอนนี้ก็คือดูบ่ได้เลย เออ แต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เราทากันแดดมาอย่างเรียบร้อยแล้วก็ ซื้อของไปประทุนผิวแล้ววันนี้วัน วันนี้วันพฤหัสเนาะวันนี้วันพฤหัสเป็นวันหยุดของจิมมี่นะเดี๋ยวจิมมี่ก็จะแบบว่า ออกโอ้โห เสียวมากเลยดูดิ ฝนตกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ แต่ว่าหวังว่าระหว่างเดินนี้ฝนคงไม่ตกเนาะแล้วก็ แต่ตรงนี้แดดออกอะ คือข้างในตึกเมื่อกี้คนเยอะมากเพราะว่ามันเป็นตึกที่เขาเอาไว้แบบตึกออฟฟิศอะ เออมันก็เลยคนเยอะเป็นพิเศษ ซึ่ง อุ้ย น้ำหยด <laughs> เดี๋ยวขอเนี้ยโอ้ยฝนตกจริงตอนนี้ไปละ คือสวัสดีทุกคนนะ กลับมาถึงห้องแล้วแล้วก็วันนี้ก็จะมาเปิดกดว่าได้อะไรมาบ้างนะคะของ วัสันเนี่ยได้เป็น Baby Bye มาแป๊บนึงขออนุญาตแกะก่อน คือเมื่อกี้เดินมาเลยนะคือแบบเหมือนกับว่าปิดกล้องใช่ไหมฝนมันก็เริ่มลงเม็ดสักเม็ดสองเม็ดพอเดินมาปุ๊บอ้าววินไม่มีก็เลยเดินมาเลยแต่ว่าฝนมันไม่ตกแล้วนะ พอมาถึงห้องปุ๊บนั่งลงเท่านั้นแหละฝนตกเลยทุกคน <laughs> ก็เลยแบบเออโชคดีไปหน่อยที่ว่าพระเจ้ายังใจดีกับเราอยู่วันนี้โอ้ยขออนุญาตแกะไม่ได้ ก็สามแผ่นที่ซื้อมาเป็นแบบในเรื่องของ hydrogel ทั้งหมดนะนี่โอ้ยผิดด้าน นี่แต่ว่ามันคนละรุ่นนะตอนนี้อันเนี้ยจะเป็นโลจูคิสแต่คืองงว่าทำไมโลจูคิสอันเนี้ยรุ่นเนี้ยสามชั่วโมงใช่ไหมเขาให้มาเป็นแผ่นเดียวทั้งแผ่นเลยเห็นปะ คือจะเป็นแผ่นเดียวทั้งแผ่นเลย แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะคือเขาจะเป็นในเรื่องของแบบ เป็น พี อาร์ เอ็น นะคะแล้วก็อันนี้เป็น Exo Milk อันนี้จะเป็นเปปไทด์นะอันนี้จะเป็นแบบเปปไทด์ส่วนอันเนี้ยที่เขียนข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น Surface Hydration Whitening Reduce Dark Spot and Regulate Sebum อันนี้ไม่รู้คืออะไร <laughs> Regulate Sebum ไม่รู้นะ ไม่รู้อ่านถูกไหมด้วย แต่ว่าที่ซื้อเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีniacinamide ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Hyaluronic เก้า ชนิด แล้วก็ที่เลือก hydrogel เพราะว่ามาร์กไว้นาน น้ำไม่ระเหยออก ผิวมันก็จะได้ปลอบประโลมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นะฮะ แล้วก็ตัวที่สอง อันนี้ก็จะเป็น Exosome อุ๊ยทำไมด้านล่างดูน่ากลัวจัง เห็นไหมด้านล่าง น่ากลัวมาก <laughs> อันนี้ก็จะเป็น peptide complex รวมโปรตีนแล้วก็ Witch Hazel Extract Witch Hazel Extract ไม่รู้คืออะไร แล้วก็ Ceramide Complex ก็เพิ่มความแข็งแรงเหมือนกัน อันนี้ก็จะเขียนว่า Strengthen Skin Barrier Calming Repair for Smoothing Look Youthful Skin ก็คือทำให้หน้าดูเด็กขึ้นหลังจากที่ผิวมันแข็งแรงขึ้น ผิวก็จะดูอ่อนเยาว์ นะจ๊ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น hydrogel เหมือนกัน แต่ว่าเป็นของ Rojo Case ซึ่ง ตัวนี้จะเป็น บี สิบสอง บี สิบสอง เนี่ยมันจะเพิ่มความแข็งแรงของ skin นะ อันนี้จะเขียนไว้เลยว่า soothing dry skin and repair damaged skin strengthening skin barrier นะครับ ทุกตัวที่ใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของประโคมผิวทางนั้นเลย นะ เพราะว่าจิมมี่อ่ะคือใช้ในเรื่องของแบบว่า บี เอช เอ ไม่ได้เนาะ แบบ moisturizer ได้อย่างเดียว Benzac เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าแบบ จิมมี่ใช้ Benzac มา สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นมาเรื่อยๆ จนแบบผิวมันไม่ไหว มันมันต้านไม่ได้เลยอะคือทุกอย่างที่แบบลดสิวอะคนอื่นใช้ได้แต่ว่าจิมมี่ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผิวมันแบบเกินเยียวยา ตอนนี้ต้องได้แค่ soothing อย่างเดียวนะฮะ ต้องปลอบประโลมผิวเท่านั้นด้วย moisturizer และก็เสริม skin barrier แทน นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้ไป EVEANDBOY มาได้ที่กดสิวมา ตัวนี้ดีมากๆนะ ที่เห็นแบบแพ็กเกจเขาอะแบบนึงเอาให้ดูอุ้ยมันแกะอย่างนี้ได้เลยเหรอ เพิ่งรู้ เขาเป็นแบบนี้อะเห็นปะ เออ อันเนี้ยคือจะเป็นในเรื่องของแบบว่า เราสามารถหมุน หมุนน้องเขาตรงเนี้ย ทุกคน แล้วก็เอากลับเข้าไปเก็บด้านในได้ แบบนี้ ซึ่งมันดีมากๆนะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้อะเราจะได้ไม่ต้องเอาตัวปลอกหรืออะไรเงี้ยมาแบบว่าเออใช้ต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นเข็มเหมือนกัน ด้านเข็มก็หมุนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาจับเวลาถือก็ระวังนิดนึง นะ คือมันแบบว่าสะดวกสบายมาก บางทีถ้าสมมติปลอกมันหายเงี้ย เราก็จะไม่ได้ไม่ต้องแบบว่ามากังวล คือถ้ามันเป็นรุ่นที่มีปลอกอะเราก็ต้องแบบว่าเออคอยเก็บปลอกไว้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ราคาจะสูงนะ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท เอ้ยไม่ใช่ ประมาณแปดสิบห้าบาท ไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าขออภัย แล้วเวลาเก็บก็จะเก็บอย่างนี้ มันก็จะไม่โดนทิ่มไม่โดนแทง แล้วก็เชื้อโรคก็จะไม่เข้า แล้วก็อันนี้เขาจะมีซองมาให้ อุ้ยซองนี้ดีนะ ปกติไม่เคยเห็นนึกว่าจะเป็นซองที่แบบว่าทิ้งเลย อันนี้ก็สามารถที่จะปิดได้อีกที นี่เห็นไหมล่ะ นะคะ แล้วก็วันนี้ไป มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มา ได้ในเรื่องของ หวี เพราะว่าที่ห้องไม่มีหวีเลย ตั้งแต่อยู่มา ห้าหก เดือนเนี่ย ไม่มี ไม่ได้เอาหวีมาด้วยนะฮะ อุ้ย ปกติใช้มือสางเอา แล้วก็ผมด้านหน้าเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะ เห็นปะ มันเริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่า อุตส่าห์ผิว อุตส่าห์ผมเริ่มมา แต่ว่าผิวเริ่มแย่นะฮะ ก็เลยต้องปลอบประโลมด้วยการใช้ hydrogel mask นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็หมดลงไปแล้วนะคะ คือช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าฝนมันตกอะ จิมมี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปไหนดี ปกติอาจจะไปวัดไปไหว้พระอะไรอย่างงี้ใช่ปะ กระซิบก่อนนะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมช่องนี้กลายเป็นช่องไหว้พระไปได้เนาะ <laughs> เพราะฝนมันตกปุ๊บมันไปไหนไม่ได้อะก็เลยว่าเออไปใกล้ๆบ้านแล้วกัน นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย